นี่คือยุคสมัยแห่งเกมออนไลน์ จะมองไปทางไหนก็เจอแต่เกม MMORPG ที่มันน่าเล่นทั้งนั้นเลย ทั้งภาพน่ารัก สาม ดี นู่นนี่นั่น จะเลือกเล่นแบบไหน มันอยู่ที่เรา แต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เฮ้ย มันก็คือยุค เอ็ม เอ็ม โอ นี่หว่า บอกเลยครับว่า เอ็ม เอ็ม โอ นะมันไม่มีวันตาย แต่พอมาพูดถึง เอ็ม เอ็ม โอ วันนี้เนี่ย ผมมีโอกาสได้ลองเล่นเกมเกมหนึ่งครับ ชื่อเกมว่า Karos Online คือพอเห็นตัวเกมเรารู้สึกคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหน ถึงจะคุ้นแต่ผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกครับ ก็เลยไปลองหาข้อมูลดู แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆเกมนี้มันเคยเปิดในไทยมาแล้ว เมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้วนี่หว่า มันชื่อ Rosh มั้งครับ อาร์ โอ เอช เอช Online คือใช้คนละชื่อแต่เป็นเกมเดียวกัน แน่นอนว่าผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอานาไม่เคยเล่นก็ดีครับ จะได้สัมผัสประสบการณ์การเล่น ว่าเอ้ยจริงๆเกมนี้เป็นยังไงบ้าง เปิดตัวเกมมาสำหรับ Karos Online เนี่ย เกมเป็นธีมสงครามแฟนตาซียุคกลาง เปิดมาร้องเชี่ย ภาพโคตรเก่า ไม่ได้ว่านะครับ ภาพมันสวยแหละ ถ้าผมได้เล่นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วคงร้องว้าวน่าดู พอเป็นยุคนี้ต้องบอกว่าคลาสสิกแล้วกัน ทีนี้พอเข้าเกมมาเกมจะให้สร้างตัวละครครับ เกมนี้เนี่ยมีตัวละครทั้งหมด เจ็ด อาชีพ สาม เผ่า ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยเขาล็อกอาชีพไปเลยครับ เผ่านี้เพศนี้ก็จะเป็นอาชีพนี้เท่านั้น แล้วแต่ละอาชีพก็จะมีสายของตัวเอง ซึ่งมันก็หลากหลายทั้งโจมตีใกล้โจมตีไกล อาชีพในเกมจะมีประมาณนี้ครับ อาชีพแรกคือ Mystic อันนี้ก็คือนักเวทนั่นแหละครับ นักเวทโจมตีระยะไกล แต่พออัพขึ้นไป skill ก็จะแบ่งเป็นสองสายครับ คือเป็นสายโจมตีและสายสนับสนุน Bow Mistress Bow Mistress เนี่ยเป็นนักธนูตีไกลเหมือนกัน สองอาชีพนี้ตัวจะบางๆหน่อย ต้องระวังเวลาเข้าใกล้มอน มีสิทธิ์ดับง่าย ต่อมาคือ Blader Blader เนี่ยเป็นสายคลุกวงในครับ เขาบอกว่าใช้ดาบสองมือแล้วก็หอก ซึ่งก็อยู่ที่เราเลือกนั่นแหละครับ ว่าจะไปสายไหนจะไปโดดเด่นในด้านหอกหรือดาบ Paladin นักรบศักดิ์สิทธิ์ผู้ใช้ดาบและโล่ สายนี้จะไม่ได้เน้นโจมตีจ๋าๆ เอาง่ายๆก็คือเป็นแท้งนั่นแหละครับ เป็นแท้งและ support ในแง่ buff ต่างๆให้ทีม ส่วนอีกสายคือ Gunner Gunner ก็คือสายตีไกลที่เราจะเลือกได้ว่าจะใช้ปืนแบบเดือดๆ หรือจะนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าครับของต่างๆ ทำยังไงก็ได้แล้วแต่คุณ แล้วก็ Rogue สายลอบโจมตี เน้นตีไวหลบเร็ว ดึงมอนอะไรพวกนี้เป็นสายลาก และ Sorceress Sorceress นี่เป็นเน้นตีไกลครับ ลดค่าต่างๆของศัตรู คือจะเน้นไปพัฒนา debuff หรือลดความเสียหายอะไรต่างๆพวกนี้ อาชีพและแนว skill มันจะประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราว่าอยากจะเล่นแบบไหน อยากจะเลือกอันไหน แต่ละตัวมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันออกไป ถ้าตัวตีไกลก็จะบางหน่อย แต่เบื้องต้นก็คือ แรกๆเนี่ยต้องสอยมอนด้วยตัวเองหมดอยู่ดีนะครับ เอาละทีนี้ไปถึงหน้าสร้างตัวละคร ตอนสร้างตัวละครเนี่ยจะมีอาชีพ พอเลือกอาชีพแล้วก็จะมี type ใบหน้าทรงผมสีผมอะไรแบบนี้ครับ แล้วตัวเลือกก็ถือว่าสร้างความแตกต่างได้อยู่ อาจจะไม่มาก แต่จะไม่ต่างกันในการแต่งตัวเสริมในเกมเองครับ ตอนแรกเนี่ยผมเลือกอาชีพ gunner มา เพราะหน้าตามันคล้ายผมที่สุด <laughs> คืออยากเล่นตัวตีไกลแล้วเห็นปืนก็เลย เอ้ยลองเล่นปืนดีกว่า เอามาลองเก็บเลเวลไปสักพัก เฮ้ย ยิงไม่ออกว่ะ กด skill ไม่ออก ยิงออกแต่กด skill ไม่ออก ก็เลยรู้ครับว่าอาชีพนี้เนี่ยจริงๆ ยิงแรงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดจะใช้ skill ต้องมีกระสุนเวทมนต์ที่ต้องซื้อมา คือน่าจะ craft ได้แหละครับ แต่ตอนต้นเกมผมซื้อเอายัง craft ไม่เป็น เล่นไปสักพัก อ่ะ พอก่อน ลองเปลี่ยนอาชีพเป็นนักธนู ตอนนี้คนน่าจะยังไม่เยอะมากครับ ผมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ก็ยังตั้งชื่อแบบนี้มา เอาเป็นว่าชื่อน้องธนูเนอร์ คือ sense การตั้งชื่อของผมมันค่อนข้างจะพังๆนิดนึง จะเห็นว่าจริงๆ ลองเล่นมาหลายตัวแล้วครับ ธนู Mystic Paladin คือเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นเปิดเกมมาจะต้องบอกว่ามันเหมือนบรรยากาศที่คุ้นเคยครับ แล้วผมรู้ได้ไงผมไม่เคยเล่น ผมไปดูคลิปเขามา มีที่ไม่เหมือนอย่างเดียวคือรู้สึกเหมือนเซิร์ฟเวอร์เป็นของเราสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาถึงก็กด skip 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 แล้วก็ต้องมาช่วยไอ้ตาลุงนี่กำจัดแมงมุมสองตัว ทีนี้พอเลเวลขึ้นจะมีอะไรมาให้อัพ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีให้อัพหลายอย่าง แต่เบื้องต้นมันจะมี สอง อันคือ skill พื้นฐาน อันนี้เนี่ยอยากใช้อันไหนอยากให้ตัวละครเราใช้ skill สายไหนก็อัพไปครับ โดยเราสามารถเอา skill มาใส่คีย์ลัดข้างล่างเพื่อใช้ได้ ส่วนอีกอันคือเฟลตาซึ่งอันนี้เป็นแต้มที่พัฒนาตัวละครเพิ่มเติม เป็นระบบที่เราจะได้คะแนนพิเศษแยกออกมาอีกที มันจะไม่เหมือนกับเกรด อี เอ็กซ์ พี ในการตี monster นะครับ เห็นแถบเหลืองๆตรงแถบ เอ็ม พี ไหม นั่นแหละครับ คือแถบสะสม Fleta Energy คือถ้าเกิดเต็มเมื่อไหร่เราจะได้มาหนึ่งแต้ม เอามาอัพ ซึ่งแต้มนี้ก็ได้จากการตีมอน และมันจะสะสมได้ เท่ากับระดับเลเวลของคุณเท่านั้น แล้วไอ้แต้มนี้เนี่ยนอกจากจะเอาไปอัพตัวให้เก่งขึ้นแล้ว ถ้าเกิดสะสมไว้เนี่ย จะมีโบนัส buff อี เอ็กซ์ พี ที่เปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ตามจำนวนที่สะสม แถมยังบริจาคให้ เอ็น พี ซี ได้ด้วย เขาบอกว่าในระดับสูงเนี่ย เอาไปหลอมเป็นอาวุธได้นะครับ ซึ่งอาวุธที่หลอมเนี่ย มันก็จะโคตรพิเศษเลยในเกมนี้ ต่อมาที่สำคัญสำหรับสายขี้เกียจอย่างผมเลยนะครับ ในเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ย คุณหนีบอทไม่พ้นครับ บอทที่จะช่วยให้เราตีได้อัตโนมัติ ปั๊มยาเอง คือกดตรงรูปไอคอนเมาส์ครับ แล้วมันจะมีให้ตั้งค่าตีอัตโนมัติเอา เลือกเอาว่า เอช พี เอ็ม พี ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะใช้ยา เก็บของอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามี skill ก็เลื่อนไปแถบเพื่อกำหนด skill ให้ตัวละครของเราออก skill ท่าไหนแบบไหน ในวิดีโอนี้อาจจะดูงงๆหน่อย เพราะว่าตอนอัดก็เปิดครั้งแรกเหมือนกัน แต่พอลองกดเป็นแล้วมันก็ง่ายแล้วครับ คือเอาไว้เก็บเลเวล จะหยุดไปทำ quest ก็กดหยุด โดยไอชุดคำสั่งตี auto เนี่ยมันช่วยให้เราเล่นสบายขึ้นเยอะครับ แต่มันก็มีข้อเสียเลยคือ ในตอนหลังๆเนี่ยมอนจะตีเราก่อนแล้วมันจะเข้ามารุมกินโต๊ะเรา ถ้าคุณยาไม่พอหรือตัวไม่แน่นพอ ส่วนการทำ quest ในเกมนี้เนี่ยก็เหมือน เอ็ม เอ็ม โอ Classic ทั่วๆไปครับ เดินเดินคุยคุยตีมอนกลับมาหลักๆก็จะอยู่เท่านี้ อยากอ่านก็อ่านไม่อยากอ่านก็กดข้ามๆทีนี้อธิบายปัญหาที่หลายๆคนน่าจะต้องเจอคือช่องเก็บของไม่พอ แต่ก็ไม่อยากขาย item ครับ อยากเอาไว้ตีบวก craft ของ ตอนแรกเกมจะแจกกระเป๋าเสริมมาให้ครับ แต่เชื่อเหอะพอใช้ไปแล้วก็ไม่พออยู่ดี หลังๆจะมี item ติดตัวห้ามขายเยอะขึ้น เช่นที่ตกปลา คือเกมนี้เนี่ยเราตกปลาได้ด้วยนะครับ หรือพวกขุดแร่จาก quest อะไรต่างๆ ตัวเกมจะมีคลังส่วนตัวไว้ให้เก็บของโดยเฉพาะครับ มันอยู่ในเมือง เมืองแรกเนี่ย เอ็น พี ซี จะชื่อแอน มีไว้เพื่อเก็บของ แล้วก็จะมีให้กดขยายช่องได้ด้วย ตรงนี้ต้องระวังเข้าใจผิดหน่อยนะ เพราะว่าที่กดขยายเนี่ย คือขยายในคลังนะครับ ไม่ใช่ขยายกระเป๋าเรา อันนี้บอกเพราะว่า เพราะว่าผมเข้าใจผิดมาแล้วนะครับ ยังไงก็ลองลองกดดูแล้วกันถ้าเกิดใครเล่น ทีนี้ผมลองพาทัวร์เมืองคร่าวๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้าน craft ของที่เราสามารถเอาอาวุธชุดเกราะต่างๆ เครื่องประดับต่างๆ มาทำได้ มันจะเพิ่มความสามารถ มีการฝังอัญมณีลงไป หรือว่า item พิเศษต่างๆ เครื่องประดับ ปีกเท่ๆก็ craft ได้ที่ร้าน craft พิเศษ เกมมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ซื้อไข่มาฟักได้แต่ต้องใช้เงินนิดหน่อย เพราะมันมีค่าความหิวต้องซื้ออาหารมาให้ เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยเสริมพลังต่างๆ ให้ตัวละครได้ แล้วก็มีสัตว์ขี่ ราคาเอาเรื่องอยู่ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ มันทำ quest ได้ อีกเรื่องคือการลงดัน ตรงกลางเมืองเนี่ยจะมี warp ไปลงดันเลย แต่ก่อนเราจะ warp ได้เราต้อง เดินไปที่หน้าเมืองเพื่อซื้อเหรียญผ่านเข้าดันก่อน เหรียญนี้ขายไม่ได้นะครับ มันจะเป็นเหรียญที่ใช้แบบจำกัดเวลา ว่าไว้กี่ชั่วโมง ให้เราลงดันนั้นได้ ตั้งตีลงดันสร้างกิลอะไรได้ปกติ ตัวเกมมีระบบ พี วี พี ด้วยนะครับ พี เค นั่นแหละ นั่นคือ พี เค อันนี้สำคัญเลยคือ จะบอกว่าในช่วงต้นเกม เราไม่ต้องกลัวตายขนาดนั้นครับ ผมลองกดดูตอนแรกเกมมันบอกว่าระบบ พี เค จะใช้ได้ตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไป แต่เอาจริงๆ ตอนผมเล่นก็ยังใช้ไม่ได้นะ เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่ม เขาบอกว่า ต้องเลเวล สามสิบห้า เป็นต้นไปครับ แล้วไอ้ พี เค เนี่ยจะมีค่า เอ็ม วี อยู่ มันคือคุณค่าทางศีลธรรมของตัวละคร หากเราโจมตีหรือฆ่าตัวละครอื่น ค่าพวกนี้จะลดลงครับ มันจะเพิ่มหรือกู้คืนด้วยการตีมอน คือแบ่งเป็นสีต่างๆอะไรครับ แล้วก็จะมีการปรับโทษด้วยคือ เราจะถูกทหารยามโจมตี ซึ่งทหารยามเวลโคตรเยอะบอกเลย เจ็ดสิบถึงร้อย แล้วก็เพิ่มโอกาสในการ drop item ของคุณเมื่อคุณตาย แถมได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยลง ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะหาคน พี เค ในเกมนี้ เอามัน ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิด น่าจะท้าทายอยู่ อันดับแรกคือไปให้ถึงเลเวล สามสิบห้า ซะก่อนครับ แต่มันอาจจะไม่ยากเท่าอันดับต่อมา เพราะคุณต้องหาคน พี เค ให้เจอก่อน การหาคนให้เจอเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเลเวล สามสิบห้า ครับ เพราะตอนนี้ที่ผมเล่นผมรู้สึกเวลาเจอคนเนี่ย ผมดีใจดีใจ เรียกว่าตอนนี้ตัวเกมถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบ ซึมซับบรรยากาศของโลกให้เต็มที่ อยากมีความเป็นส่วนตัวหรืออยากสัมผัสอารมณ์ พระเอกแนวไปต่างโลก ไปต่างโลกในเกมออนไลน์ โอกาสของคุณมาแล้วครับ <laughs> แต่ก็ประมาณนี้ครับกับเกม Karos Online เอ็ม เอ็ม โอ ธีมแฟนตาซียุคกลาง มันเป็นเกมคลาสสิกนะครับ แล้วก็สนุกดี เป็นเกมออนไลน์ที่เข้าใจง่ายๆ เล่นง่าย ภาพเหมือนเกมสมัยก่อน แต่พอรันในเครื่องสเปคยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่าสวยอยู่ ใครอยากลองก็ลิงก์อยู่ข้างล่างครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ไปแล้ว สวัสดีครับ